สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำบ้านโมเดิร์นหลังน้อยๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขุดหลุมแล้วครับพี่น้องครับขุดหลุม จะฝังเสาครับผม ก็ห้องก็อยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบกว่าๆเนาะพี่น้องเพราะว่าพื้นที่ไม่จำกัดครับผม พื้นที่จำกัดผมก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วล่ะ ซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ไปซื้อเหล็กมาแล้วครับพี่น้อง ซื้อเหล็กซื้อเสาซื้อ อิฐหินปูนทรายครับผม ก็ซื้อมารวมๆก็ตอนนี้ ก็ หินอิฐเหล็กก็ราคาขึ้นเนาะพี่น้องนี่ผมก็ได้ขึ้นเสาแล้วครับผมขึ้นเสาขึ้นหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็ จะเป็นการเทคานแล้วก็ก่อเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามตอนต่อไป